ใช้แบตเตอรี่นี้ใช้สูบน้ำได้ด้วยครับแต่ว่า
ลมบนรถไม่ได้ปิดค่ะ ลมบนรถ
ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงบวกลบ ครับในก้อนเล็ก
ถ้ามันเข้าตรงนู้นก็ได้นะเข้าไปซอยแล้วไปจอด
เดี๋ยวเราก็ไล่ตัดไปมา นี่เลย ประมาณไหนวันนี้ก็ไล่ตรงนี้เฉพาะคันนาก่อน ตัดที่ทาง จะแบ่งส่วนกันตัด
ตัดค่าตรงกลางด้วยก็บ้านด้วย ที่จากการไม่ได้บอกว่า มันจะมีเขาเรียกว่าตรงที่มันจะเปิดไป
มันมันมันแก่แล้วมันช่องแล้วเดี๋ยวมันจะ
ถ้ามัน เริ่มตั้งท้องทางนู้นตั้งท้องแล้วครับ
ตั้งท้องแล้วมันแตกแล้ว เราต้องตัดสูงให้เลยเลยป้องมันนี่แหละไอ้จุดแข็งแข็งมันนี่แหละ เห็นจุดแข็งแข็งมันแล้วมั้ยมันไหมล่ะ
พี่น้องเห็นปลายบนสุดไหมมันจะมีจุดแตกอันนี้ก็เรียกว่าปากกระจาบก็เรียกนี่นี่ ปากบนมันอยู่ก็ตัดได้เลยนี่ขึ้นมา
ต้องตัดเลยจุดแข็งแข็งขึ้นมาน่ะจุดที่มันเป็นป้องขึ้นมา
อ่า
นี่นี่นี่เห็นป้องไหมล่ะเนี่ย
เนี่ย โดยเอาข้าวโดยรวมเอาข้าวโดยรวมมันจะมีโดนบ้าง
ต้องตัดตัด
ลองดู แปลงนี้แปลงพิเศษขึ้นมาอีก เปลี่ยนขึ้นมา ซึ่งพอตัดแบบนี้เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้เพราะว่าเวลายกแบบนี้มันคือก็ต้องสูงมันยกยาก
ก็ตัดตามที่ว่านั่นแหละ
ลองดูกันจะเอา แบบไหน
เราเล็มหญ้าตรงนู้นให้กันแล้วกัน
บ่อลึกไหม
โอ้พี่บ่าว
อ่ะพอได้
เพื่อมันจะได้เดินเข้ามา หรือจะเว้นไว้ก็ไม่มีปัญหา
ก็ตัดก็ตัดขนาดเคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาดใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์
ถ้ามามาก็เคลียร์พื้นที่
ว่า
นี่ไง
จะตัดลองดูสักนิด
นี่
ท่วมบัว
หน่อย
ลองดูก็ได้เนี่ย
ลองดูว่าตัดได้ไหม
เออลองดูนิดนึงเดินเดินเปิดไปนิดนึงก่อน
ลองดูก็ได้ลองดู ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้
อ่าลองดูก็ได้ เปิด
สูงมาก
โอเคขอบคุณครับพี่บ่าว
แต่ก็เห็นด้วยกับอาจารย์กับเบานะว่า งั้นเอาเคียวมาก็ดีนะครับอาจารย์
พวกนี้ตัดได้เลย
อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะ
ต้นไม้ไม่ค่อยเห็น
ผมจะเข้าไปหน่อย
เอาขยับออกมาหน่อย
ทดลองทดลอง เราก็จะแบกอันนี้จะเอาบ้านที่เขาทำมือที่เขาจะลงให้
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าตัวนี้แบบแบบนี้ไม่ได้ มันคนละลีลา
ใช่มันมันใบใบใบมีดมันคนละแบบเออเดี๋ยวลองดู
มันต้องเป็นแบบ มันต้องเป็นแบบนี้ ระวังนะคนอยู่ใกล้ๆ
เอาเอาประมาณไหนเปล่า
นั่นแหละคือมันเหนือ
มันเหนือป้องมันนั่นแหละ
เหนือป้องมันที่ต้องมอง
เดี๋ยวนะ ก็เลยไม่มีข้อมูลเลยว่าไปจุดไหนบ้าง
ดูใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าตรงนี้ดินปลูกข้าวงามอยู่
เจริญธรรมครับพี่บ่าว
เจริญธรรมครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนทำอะไรครับพี่บ่าว
วันนี้เราอยู่ที่แปลงนาชลบุรีครับนาข้าวสูงท่วมหัว <laughs> มาเจอก็ท่วมหัวซะแล้ว ก็มีสองส่วนถ้าเราปล่อยไว้ก็มีโอกาสได้รวงบ้างแต่พอข้าวมากเนี่ยใบมันจะเยอะใบมันจะเยอะข้าวมันจะเป็นรวงน้อยก็เรียกว่าข้าวบ้าใบชาวบ้านที่มีประสบการณ์ก็จะตัดใบแต่มีบางส่วนอีกข้าวนอน ถ้าพี่บ่าวอยู่คนเดียวพี่บ่าวก็ไม่ทำอะไรแหละเพราะทำไม่ได้ <laughs> มันเกินกำลังเหลือจะทำได้นิดหน่อยวันนี้อาจารย์มาด้วยปาทีมมาชุดหนึ่งอยู่ทางนู้นครับสำหรับแปลงนี้เรามาเหมือนเสียนะ ถ้าโดยทั่วไปมันเหมือนเสียแต่มันมีโอกาสได้มากกว่าปล่อยเขาไปเฉยๆเราจะตัดเนี่ยอาจารย์ว่าเนี่ยเราตัดใบก็จะเป็นปุ๋ยกับแปลงและประสบการณ์ที่เคยทำมาแม้แต่ว่าข้าวเป็นรวงแล้วเรายังตัดแล้วมันขึ้นเป็นรวงใหม่ อันนี้เหมือนชาวบ้านมีประสบการณ์ก็เรียกว่าข้าวตอสองบ้างตอสามก็แล้วแต่
ตัดต่ำไหมก็พี่บอก
ตัดตามเลยแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีวิธีอื่นเลยก็ว่ากันแต่สำหรับแปลงนี้เป็นการ จัดการแปลงนาที่ข้าวสูงข้าวงามข้าวล้มให้สามารถได้ผลผลิตเพราะไม่งั้นมันจะแทบจะไม่ได้ผลผลิตอย่างนี้เป็นต้นครับสำหรับแปลงนานี้ก็คือเหมือนเสียแต่ได้ <laughs> ประมาณนี้
ถ่านเหรอทำเป็นเชื้อเพลิงเหรอ
เผาให้มัน เผาให้มันเป็นขี้เถ้า
ว้าว
เกะกะ
เสียดายเนาะเอามาทำฟืนยังดีกว่า
ก็ใช่
ไม่รู้
ก็คือมันรกบ้านนั่นแหละเขาไม่อยากให้โป่งมันมากิน ไอเราบอกว่า
อาทิตย์
ช่วยขนหน่อยสิ
เปล่าขนมาจาก
ส่งต่อให้
วางแผนเหรอ
ขนมาจากหมู่บ้านปัญญาเลยนะเนี่ย
ไป เอาไปโยนลงไหนก็โยนเลยเพราะเดี๋ยวมาจัดใหม่อยู่แล้ว ไป อ่าเสร็จแล้วไปขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้จะเป็นเล็บมือนาง ในกระสอบนี้ก็เล็บมือนาง อันนี้ พอที่ที่แล้วเอาของที่บ้าน
เอานี่เหรอ อ๋อ
ได้กระจายพื้นที่กว้างผมมีกำลัง ครับ ถ้าปีหน้าก็ปรับ เพราะว่ามีกำลังที่จะช่วยก็ไม่มีปัญหาปลูกกล้วยแล้วก็มาปรับด้วย ก็แล้วแต่ วันนี้
เอาสิบต้นพอ
ก็เดี๋ยว ผมชอบผมชอบขยายดูกว้างๆเพราะว่าแล้วก็มาปลูกแถวนี้แล้วก็เว้นแล้วไปปลูกแถวนี้
อ่าปลูกแถวเว้นแถวห่างกันเท่าไหร่ล่ะ
เอาได้หมดเลยครับตามหมากไม่มีปัญหาแต่ว่าป้าแถวมันห่างแล้วครับ
กระจายตามยาเข้าไปเลยเนาะ
คุณปอมันวางหน่อได้
กลัวจะโดนต้นถั่ว
แถวแรกเขาปลูกไปแล้วนะแถวนี้ไม่ปลูกนะ
ไม่เป็นไรโดนบ้าง
เอาไปเอาแถวต่อไป
ตั้งใจโดนมัน
ขุดหลุมไม่รอเลยไปขุดหลุมมันได้อะไร
เนี่ยเนี่ยประมาณนี้ค่ะอาจารย์ได้ป่ะ
ปากต้นได้แล้วนะ
อาจารย์ประมาณนี้หรือว่าน้อยกว่านี้หรือว่าเยอะไป ประมาณนี้
เนี่ยมันมี
น้ำว้าลงทีหลังก็แล้วกันเนาะ
ไม่ไม่เนี่ย
เดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะลงน้ำว้า
อะไรมันลงมาก่อนเอานั้นแหละ
เพราะว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ มาค่า
มาฆ่ากับยูคาเนี่ยอย่าไป อย่าไปสับมาฆ่ากันแล้วกัน เจ็ดหน่อยเออได้แล้วขนาดนั้น
ได้ได้
ไม่เอาไม่เอาแถวนี้ไม่ปลูก แถวต่อไป แต่ว่าคุณออกกำลังกายไปงั้นนะ ทำไมเขาหอบอันนี้มา ทิ้งมาไว้สักไกลเสียนี่
อ๋อดินเหรอครับอาจารย์
อืม ทิ้งทำไมทิ้ง เอามาไว้สักไกล เกิดละ เอาติดหลุมเหรอเดินไปเลยติดหลุม
พี่น้องหมดแล้วใช่ไหม
ถั่วเขียวไล่นู้นไง เก็บแล้วก็หว่านใหม่ ค่ะเก็บผักบุ้ง โอ้ยยาวเบื้อยเลย
นั่น
ทันเขาไหมเนี่ยยายเนี่ย
อันนี้เพียบเลย เอาพี่สุมา
อะไรคะ
ให้ถือผักบุ้ง
อ่ะสองกิ่งติดกัน นี่ โอ้มันงามมาก
เลยเด็ดเลย
เอายัง
ถ่ายไปตั้งนานแล้ว
อันนี้ของแถมถ่ายรูปเอ้ย
เจริญธรรมครับประมล
จะเดินทำจ้าน้องศีล
วันนี้เราทำอะไรที่ไหนครับ
วันนี้เรามาช่วยกันปลูกกล้วยนะคะ ซึ่งเป็นกล้วยที่อนึกนะคะ จิตอาสาของเราเอามาเอามาบำเพ็ญมาร่วมบำเพ็ญที่พนัสนิคมนะคะ สวนสร้างสรรค์สวนสร้างสรรค์หนึ่งหรือสองก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามีหลายสวนมากเลย แต่ตอนนี้เรามาร่วมกันที่มันมีแปลงคือเป็นแปลงถั่วที่เราลงไว้อยู่แล้ว มีทั้งถั่วเขียวถั่วลิสง แล้วก็เป็นแปลงไม้ยืนต้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสแล้วก็พะยูงนะคะ วันนี้เราก็มาปลูกกล้วยระหว่างต้นเนี่ยค่ะน้องศีลตามแถวนี้เลย ตามแถวไม้ที่ยืนต้นที่มีอยู่แล้ว ปลูกระหว่างแล้วก็เราเว้นแถวเว้นเอ่อเขาเรียกว่าแถวเว้นแถวอะนะคะไม่ได้ปลูกชิดมาก แล้วก็ปลูกระหว่างต้นเลยต้นต้นยูคาลิปตัสกับพะยูงเนี่ยค่ะ แล้วก็ของแถมของเราวันนี้ก็คือเก็บผักบุ้งด้วย เพราะว่านอกจากถั่วที่เราหว่านไว้แล้วก็มีเชื้อผักบุ้งที่พี่น้องอ่ะท่านเอ่ออาสันหรือว่าพี่น้องเราเนี่ยนะคะมาหว่านหรือว่านั่นแล้วมันก็มีเชื้อเก่าของมันอยู่ ตอนนี้เห็นไหมคะก็ยังเก็บผลผลิตกินได้อีก เพราะว่ามันมีเชื้อที่หมายถึงว่ามีรากอยู่แล้วอะเราไม่ต้องปลูกซ้ำค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นดงมันอยู่เลยค่ะน้องศีลจ้ะ
โอเค
นี่เห็นไหมนี่เยอะเลยอ่าวันดีเรามาโชว์หน่อยนะคะ นี่ ไม่ต้องปลูกซ้ำนะคะ เป็นผักบุ้งนะผักบุ้งนาแล้วก็ผักผักบุ้งแก้วหรือเปล่าคะน้องวันดี เนี่ยเป็นผักบุ้งนาผักบุ้งแดงนี่แหละค่ะอ่านั่นเป็นของแถมนะคะ ส่วนที่เราได้มาร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ก็คือตั้งใจมาปลูกกล้วยนะคะก็มีกล้วยเล็บมือนางกับกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็พี่น้องก็ปลูกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีจำนวนประมาณหกสิบต้นนะคะ แต่พี่น้องเราน่าจะเกือบยี่สิบชีวิตช่วยกันแป๊บเดียวค่ะน้องศีลถึงสิบนาทีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คือคนขุดก็ขุดแล้วก็คนปลูกก็ปลูกตามอย่างเงี้ยค่ะ มันเห็นพลังร่วมกันพลังสามัคคีของพี่น้องคนดีด้วยกันนะคะมวลหมู่มวลคนดีมาร่วมทำความดีด้วยกันเนาะสร้างอาหารไร้สารพิษ ซึ่งนำโดยท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ ผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วก็ผู้นำในการสร้างอาหารของพวกเรานะคะทำสิ่งดีมีประโยชน์ร่วมกันค่ะ
เยอะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย
โอเคครับ
Over action
พี่บ่าวครับวันนี้มาทำอะไรครับ
โอ้วันนี้จะพามาดูนะครับสุดยอดมากเลยตัวเขียวไม่ใส่ปุ๋ยสักเม็ดโตได้ เหมือนกับแปลงก่อนที่ส่งไปให้ดูนะครับอ้อมงามนี่ถึงประมาณนี้อันนี้อายุประมาณเดือนกว่าครับพี่น้องมวลชนคนดีอาจารย์หมอเขียวให้นโยบายมาแล้วพรรคสัมมาธิปไตยต้องส่งเสริมอาหารไร้สารพิษ ตัวเขียวงามเลยครับนี่สูงประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เซนกำลังแตกดอกก็มีนะบางส่วนเริ่มแล้วอันนี้ประมาณเดือนกว่าๆครับเป็นตัวเสียวไร้สารพิษ ที่เราจะได้มากินใช้อาศัยและแบ่งปันดังนั้นอาหารไร้สารพิษทำไม่ยากครับอยู่ที่พลังมิตรดีและเราเห็นประโยชน์เพราะว่าอาหารกำลังขาดแคลนดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านมาร่วมกันสร้างอาหารไร้สารพิษกันครับขอบคุณครับ สาธุ กินรถ <laughs> ไปเติดไป
นี่มันสิบเจ็ดอันนั้นแล้วนะเนี่ย
หรือว่ากลับก็
สิบเจ็ดครึ่งแล้วกลับแล้ว
กลับกลับกลับก่อนกลับก่อน งั้นเดี๋ยวผมแยกไปอีก
ใช่
เอายังไม่เสร็จ
ยังไง เออเขาเขาก็ต้องเขาก็ต้องลงให้อนบ กลับบ้าน
แยกหญ้าแปลงถั่ว
ค่ะอนบรู้แล้วค่ะว่าอาจารย์จะกลับ
แล้วก็ไปตัด
อันนี้มันยังไม่สุกเลยครับ
มันไม่สุกก็เอาไว้ก่อนก็ได้ครับเอาเอาดำๆอาจารย์คะที่เขียวๆไม่ต้องเก็บใช่ไหมคะ
ต้องเก็บมันเขียวแก่ๆนะครับไป ถ้าอยากต้มกิน
จับต้นมันขึ้นมาค่ะ
ฝักมันฝักมันอวบอยู่นะคะเนี่ยฝักมันอวบดี
ก็เป็นที
สีเขียวต่างหากนะคะ
โอ้อันนี้ใหญ่ดีอ่ะ สีดำดีกว่าพี่เอาสีดำดีกว่า
อ๋อจะสีดำใช่ไหม
เอาใครจะเก็บเพื่อไปต้มกิน
ค่ะสีดำไหนจ้าเดี๋ยวเราจะเอาสีเขียวใส่ถุง
มาปลูกด้วยมาเก็บอาหารด้วยนะมันมีข้างล่างด้วย แต่พ่อดำค่ะ อย่าให้มันแก่ก่อนค่อยมาเก็บ
อาจารย์หมอเขียวครับทำอะไรครับ
อ่าวันนี้เรามาเก็บถั่วเขียว ถั่วเขียวไร้สารพิษนะเนี่ย ที่พนัสนิคมนะสวนสร้างสรรค์ นะนี่ก็ปลูกกันไปเกือบประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะ นี่แก่แล้วเนี่ยถั่วเขียวแก่แล้วนะก็พาพี่น้องมาช่วยเก็บถั่วเขียวกัน นะโอ้โหได้เยอะเลยนะนี่นะถั่วเขียวไร้สารพิษ เนี่ยถั่วเขียวนี่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดในโลกนะเป็นโปรตีนจากพืชที่ ซ่อมสร้างส่วนสึกหรอของร่างกายแล้วก็นะให้พลังงานนะ เนี่ยเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนี่เราก็มาเก็บโปรตีนชั้นดีไร้สารพิษกันปลูกอย่างไร้สารพิษ นะประมาณเกือบสองเดือนแล้ว นี่ความร่วมแรงร่วมใจกันร่วมไม้ร่วมมือกันนะทำให้ได้เยอะ อ่านี่ก็ปลูกได้เยอะเลยนะแล้วก็เก็บได้เยอะเลยนะ ช่วยกันปลูกช่วยกันเก็บ ก็เลยไปอเมริกาเลยนะ เก็บแล้วนี่ช้านี่หล่นแล้วนี่ ช้าจะหล่น พรุ่งนี้ภาคเช้าเดี๋ยวมานี่เลย เช้ามาเก็บถั่วมันต้องมาลงสนามจริงก่อนต้อง ได้ แต่เราไถกบก่อนดีกว่า เราไถกบเอาปุ๋ยเอาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ปลูกใหม่ดีกว่า เอาปุ๋ยให้มันดีๆ มันหมดแล้วก็ไถเป็นปุ๋ยเลยทีนี้ รอให้สุกก่อน เขียวร้อน ความฝันเราจะเป็นจริงแล้ว มีถั่วไร้สารพิษกิน ถั่วตรงนี้แหม น่าเชื่อนะหยอดหยอดทิ้งทิ้งอะไรเงี้ย ทำไมเขาทำเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังจะไม่ค่อยได้นะ ให้พวกเราหยอดหยอด
ไงคะอาจารย์
เออ
เราไม่หวังนี่ได้เยอะ ไม่ได้เสียใจอะไร
ไม่แก่ไม่แก่
เนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยโอ้โห
มันไม่แน่นอนมันอยู่ในดินไม่เห็นถั่ว
ยืนเก็บที่เดียวยังไม่ไปไม่มาเลย อะไรอ่ะมันงอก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 อยู่เลยเนี่ยพอกันพอกัน มองละมองละ
อาจารย์โชว์ถั่วหน่อยครับอาจารย์
อ่า
อ่าปะเป็ดหยิบกล้องไม่ทันเลย
โอ้ได้ตั้งเยอะแป๊บเดียวโอ้โหได้ยังเยอะเลย อ้าวไปพอแล้ว ไปพอ พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้ เอาลงพลังคนดีพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม รวมพลังคนดีพลังคนดีรวมพลังคนดีพลังคนดีรวมพลังคนดีพลังคนดี คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีผาสุขเย้ อ้าวสาธุ